รู้ไว้ประกันสังคมทำไมคนที่ส่งมาตรา 33 พอออกจากงานมาส่งมาตรา 39 ถึงได้รับบำนาญน้อยนะครับวันนี้ผมไขคำตอบกันเพราะหลายท่านนะครับก็สงสัยในข้อนี้นะครับมีเคยเปรยๆและพูดไว้แล้วนะครับในบางคลิปวิดีโอแต่เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามกับทางบ้านทำไมคนที่ส่งมาตรา 33 พอออกจากงานมาส่งมาตรา 39 ถึงได้เงินคืนน้อยคะทั้งที่ส่งมาตรา 33 เงิน 180 เดือนแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราควรส่งมาตราอะไรดีที่สุดคะเมื่อเราออกจากงานนะครับให้มองอย่างนี้นะครับจะได้รับบำนาญน้อยนะครับก็ต่อเมื่อ ในช่วง 5 ปีสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนของคุณนะครับไปส่งมาตรา 39 นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะด้วยกรณีชราภาพเนี่ยนะครับเขาจะให้เงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งถ้าจ่ายมากกว่า 180 เดือนหรือจ่ายมากกว่า 15 ปีเนี่ยนะครับก็จะปรับเพิ่มอีกอัตราร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับก็คือยิ่งจ่ายเพิ่มก็ยิ่งได้รับบำนาญที่เยอะขึ้น แต่เนี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นะครับสำคัญมากผมยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมตินะครับคุณทำงานมาตรา 33 มาตลอดเลยทำงานเอกชนมา จนอายุ 50 คุณออกจากเอกชนนะครับ แล้วคุณไปเข้ามาตรา 39 นะครับในช่วงอายุ 51 52 53 54 55 นะครับพอ 55 เนี่ยคุณจะได้รับบำนาญแล้วช่วง 5 ปีสุดท้ายเนี่ยสำคัญนะครับคุณดันไปเข้ามาตรา 39 ซึ่งมาตรา 39 เดี๋ยวให้ดูนะครับมาตรา 39 ใช้เงินสมทบ นะครับใช้ฐานเงินเดือน 4,800 บาทนะครับเท่ากันทุกคนเลยในมาตรา 39 มาตราส่ง ผู้ประกันตนส่งตัวเองนะครับ 4,800 บาท ประกันสังคมบอกว่าไงนะครับบอกว่าใช้ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับในการเป็นฐานในการคำนวณ ได้ 20% ของ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ และถ้ามากกว่า 180 เดือนนะจะได้รับนะครับเพิ่มอีก 1.5 ในทุกๆ 12 เดือน หมายความว่า ถ้าในช่วง 5 ปีสุดท้ายนะครับของการเป็นผู้ประกันตนคุณไปส่งมาตรา 39 ซึ่งเขาใช้ฐานเงินเดือน 4,800 บาทเนี่ย ในขณะที่มาตรา 33 ฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท มันต่างกันแล้วด้วยฐานเงินเดือนในการ ฐานเงินเดือน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยต่างกันมันมีผล ในการได้รับบำนาญที่ต่างกัน นะครับผมถึงบอกว่า มาตรา39เนี่ยช่วงสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนสำคัญแต่ถ้าเกิด คุณอายุไม่มากนะครับ อยู่ในมาตรา33ปั๊บแล้วคุณลาออกอาจจะอยากจะไปค้นหาตัวเองนะครับ ไปทำงานอิสระนะครับแล้วส่งมาตรา39ด้วย อาจจะช่วงอายุ30นะครับลาออกปุ๊บส่งมาตรา39สัก5ปี นะครับแล้วเกิดเฮ้ยไม่ชอบ ไม่ใช่มันไม่ใช่ทางที่ใช่นะครับกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ตอนอายุ35ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงอายุที่ ยังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนใน ช่วงอายุ55มันมีโอกาสที่คุณจะไปเข้ามาตรา39ได้อยู่ นะครับแต่ช่วง ที่ผมกำลังจะสื่อคือช่วง อายุ นะครับสุดท้าย นะครับช่วง50ช่วง ใกล้ๆจะ55เนี่ยนะครับสำคัญมาก ถ้าอยากได้รับบำนาญนะครับ ที่สูง นะครับก็ ช่วง วาระ50ช่วงท้ายๆไม่ควรส่งมาตรา39นะครับอันนี้แนะนำ ถ้าอยากได้ เงินบำนาญนะครับที่เป็นก้อนใหญ่ เงินบำนาญเยอะขึ้นนะครับ เพราะ39ใช้ฐานเงินเดือน 4,800 บาทนะครับในการคำนวณ นะครับ นะ ใช้ในการคำนวณเห็นไหม ถ้าคุณใช้ฐานเงินเดือนนะครับ มาตรา33เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดฐานเงินเดือนลิมิตสูงสุดคือ 15,000 บาทเห็นไหมครับ คุณส่งแค่180เดือนเป๊ะคุณได้ 3,000 บาท ส่งเกินกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการคำนวณนะครับว่าจะได้เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมถ้าส่งมากกว่านั้น ส่ง35 ปีได้ถึง 7,500 บาทนะครับ ในขณะที่มาตรา39เดี๋ยวผมเฉลี่ยให้ดูนะครับ นี่เอาง่ายๆว่าส่งเท่ากันสมมุตินะส่งมา20 ปีเท่ากันเลย15 ปีแรกนะครับอย่างที่คุณบอกเลย15 ปีแรกคุณส่งมาตรา33แต่5 ปีสุดท้ายคุณดันไปส่งในส่วนของมาตรา39นะครับซึ่งใช้ฐานเงินเดือน60 เดือนสุดท้ายเนี่ยคือ 4,800 บาทแน่นอน60 เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ คุณก็จะได้รับ 1,320 บาท ส่วน คนที่ส่งมาตรา33มาตลอดนะครับ ก็จะได้รับ 4,125 บาทเห็นไหมครับส่วนต่างแตกต่างกันเลย เพราะช่วง5ปีสุดท้ายมันสำคัญไงครับ หลายท่านบอกเอ้ยแล้วอย่างนี้ทำไงนะครับมาตอบคำถามอันนี้เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงย้อนไปย้อนมานิดนึงนะครับ มาตอบคำถามว่าแล้วเราควรส่งมาตราไหนดีสุดนะครับ ถ้าให้ผมแนะอันนี้เป็นคำแนะนำนะจะปรับใช้หรือยังไงก็ลองคิดดูเอานะครับเป็นเอาคำพูดดีกว่า ไม่ได้คำแนะนำมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ ในช่วงอย่างเช่นเราอายุ50เกิด50เราต้องตกงานกระทันหัน แล้วคิดว่าเฮ้ยเอ้ยพอละเกษียณพอละ50พอละคงไม่ทำงานต่อละเหนื่อย มันยังมีเวลาอีก5ปีใช่ไหมครับ ที่คุณจะได้รับ บำนาญจากประกันสังคม พอผมอายุ50ปุ๊บผมตกงาน หรือผมลาออกจากงานเองผมเบื่องานแล้ว สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือ ไม่ส่งมาตรา39แล้วก็ไม่ส่งมาตราอะไรเลยนะครับ ผมก็จะไปใช้สิทธิ์ ในส่วนอื่นอย่างเช่นสิทธิ์ประกันชีวิตถ้าเรามีนะครับสิทธิ์ประกันสุขภาพถ้าเรามีหรือสิทธิ์บัตรทอง นะครับแทน คือมันได้อย่างเสียอย่างอย่างนี้ก่อน บางท่านที่ตั้งใจจะส่งมาตรา39ไม่ได้อยากได้บำนาญอะไรมากหรอกนะครับแต่อยากได้สิทธิประโยชน์ในส่วนของสุขภาพ อันนั้นก็ มันก็ตรงตามตัวเขาแล้วเขาอยากได้สิทธิในด้านนั้นนะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์แล้วก็ได้ตามตัวเขานะไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับแต่ถ้าสมมุติผมอยากได้บำนาญที่มากขึ้น ผมก็ไม่ส่ง39นะครับในช่วง5ปีสุดท้าย ถามว่าแล้วไม่ส่งแล้วมันเคว้งคว้างแล้วเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ เพราะประกันสังคมอ่ะเขาจะยึด60เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เพราะว่าพอเราเลิกส่งมาตรา33อ่ะ สิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยนะครับมาตรา33สิ้นสุดลงแล้ว สิ้นสุดลงตั้งแต่ที่เรา เลิกส่ง นะครับ แต่ยังมีสิทธิ์ ในส่วนของการรักษาพยาบาลอยู่ประมาณ6เดือน นะครับที่เราสามารถหาได้โดยไม่จำเป็นจะต้องส่งมาตรา33ใช้ ตัวนี้ได้นะครับ คือสิทธิ์มันยังยืดให้ประมาณ6เดือนหลังจากที่เราออกจากงาน หรือเราไม่ได้ส่งประกันสังคมมาตรา33เนี่ย นะครับคือออกจากงานมันก็ไม่ได้ส่งมาตรา33อยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นเมื่อสิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเราไม่ได้ต่อมาตราไหนเลย มันก็จะคงอยู่ที่มาตรา33พออายุครบ55เขาก็เอา60เดือนสุดท้าย60เดือนเฉลี่ยนะครับ เงินสมทบ60เดือนเฉลี่ยสุดท้าย จากมาตรา33ที่เราลาออกเมื่ออายุ50เนี่ยแหละมาคำนวณนะครับ คุณก็ได้ ในส่วนของ บำนาญตามที่คุณต้องการแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมจะทำ นะครับที่ผมจะทำ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าบางท่านเนี่ยอยากได้สิทธิประโยชน์ของพวก ในส่วนของสิทธิอื่นๆในมาตรา39เขาก็สมัครมาตรา39ซึ่งไม่ผิดถ้าเขาต้องการอยากได้สิทธิอื่นๆที่ไม่ใช่บำนาญ นะแต่ถ้าเรา โฟกัสกันที่บำนาญนะครับ มันต่างกันมากนะครับถ้าเกิด5ปีสุดท้ายนะครับ ของความเป็นผู้ประกันตนนะครับ5ปีสุดท้ายหรือ60เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวชี้ชะตาเพราะ ว่ามันจะเอามาเป็นการคำนวณตัวนี้นะครับ การคำนวณตัวนี้นะ ส่วนไอ้ที่ส่งมามันไม่ได้ถึงขั้นหายไปเลยเพราะว่ามันถูก นำมาใช้นะครับใน ส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ ในการคำนวณเปอร์เซ็นต์เพิ่มตรงนี้ นะครับแต่มันก็ไม่เยอะเท่ากับตัวคูณตรงนี้ไงนะครับ ให้บอกก่อนมันไม่ได้เยอะเข้าตัวคูณตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ถ้าเพราะนั้น5ปีสุดท้ายของความเป็นผู้ประกันตน สำคัญมาก สำคัญมากตอนนี้เขายืดอายุส่งประกันสังคมได้60ปี นะครับ60ปี เพื่อให้หลายท่านที่ยังมีไฟอยู่นะครับในการทำงานแล้วก็ได้เป็นการขยายเวลาเก็บ สะสมเงินบำนาญ นะครับเรามาดูตารางอย่าง นะครับมาดูตารางถ้าเกิดส่งมาตรา39นะครับ ใช้ 4,800 บาทเนี่ยนะครับในการคำนวณเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ส่วนมาตรา33 15,000 บาทนะครับเงินสมทบสูงสุดนะอันนี้เงินสมทบสูงสุดผมพูดถึงเงินสมทบสูงสุด เห็นไหมความแตกต่างกันมากเลย แตกต่างเกือบ3เท่าอ่ะ นะครับประมาณ3เท่า นี่ แตกต่างกันมากเลยนะครับ ผมจึงย้ำเสมอว่าถ้าใครอยากได้บำนาญนะในสิทธิ์ของบำนาญที่มากนะครับช่วง5ปีสุดท้าย สำคัญมากนะครับ5ปีสุดท้ายสำคัญมาก เพราะประกันสังคมเนี่ยนะครับ ยึดตัวนี้นะครับอ่านตามได้เลยนะครับ เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย นะครับ60เดือนสุดท้ายซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่าไอ้ค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเอาเฉพาะมาตรา33นะครับเพราะฉะนั้น ค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเนี่ย ใช้ได้ทั้งของมาตรา33และ39ขึ้นอยู่กับว่าไอ้สุดท้ายของคุณน่ะนะครับ ส่งอะไรมา แต่ถ้าใครส่งอย่างละครึ่งอย่างเช่นดันเผลอไปส่งมาตรา39ประมาณ2ปี นะครับเขาก็จะเอา60เดือนสุดท้ายเนี่ยมาบวกกัน ทั้งในส่วนของไอ้3ปีแรกที่ส่งมาตรา33กับ2ปีสุดท้ายที่ส่งมาตรา39เอามารวมกันแล้วก็หารเฉลี่ยนะครับ ว่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายของคุณได้รับ เงิน เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เพื่อเอาเงินตัวนั้นไปคำนวณ นะครับ เพราะนั้นมาตรา39ส่งได้ ไม่ผิดนะ มาตรา39ส่งได้ไม่ผิดนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเพราะมาตรา39มันมีในส่วนของกรณีเจ็บป่วยนะครับกรณีคลอดบุตรสิทธิประโยชน์ทุพพลภาพก็ยังคงมีกรณีเสียชีวิตหรือกรณีสงเคราะห์บุตรหรือกรณีชราภาพ นะครับ มันยังมี สิทธิประโยชน์ความคุ้มครองอยู่ ซึ่งหลายท่านเองก็อยากได้สิทธิประโยชน์นี้มากกว่าตัวเงินบำนาญ แต่หลายท่านเช่นกันก็อยากได้เงินบำนาญมากกว่า เพราะนั้นถ้าอยากได้เงินบำนาญมากกว่านะครับอย่างที่ผมพูดเกินไปนะครับเกินซ้ำเนี่ยวนมาพูดซ้ำอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปว่า อยากได้บำนาญมากกว่า ช่วง5ปีสุดท้ายสำคัญ นะครับแต่ถ้าเป็นช่วง ต้นๆนะครับของการทำงานไม่เป็นไร อาจจะไปลองฟรีแลนซ์นะครับส่งมาตรา39ไม่มีผลไม่เป็นไร นะครับเพราะมันเป็นช่วงแรกๆ พอคุณส่งเกินเนี่ย ส่งเกิน15ปีไปปุ๊บส่งเกิน15ปีส่งเกิน20ปี ส่งเกิน20ปีปุ๊บเนี่ย ไอ้ช่วงแรกๆมันเป็นแค่การเงินส่วนต่าง เงินส่วนต่างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร มาตรา39ถ้าช่วงแรกๆคุณส่งมาไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่ช่วง5ปีสุดท้ายสำคัญ นะครับช่วง5ปีสุดท้ายสำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นหวังว่าจะตอบคำถามนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ผมเข้าใจ ว่าเอ้ยมันก็ดูไม่ค่อยแฟร์อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ให้มองอย่างนี้ ผมมองว่าที่ประกันสังคมเอา60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเพราะมองว่าช่วง60เดือนสุดท้าย คงเป็นช่วงที่ บางท่านเนี่ย เลื่อนขั้น หรือได้รับเงินเดือนที่เยอะพอสมควรเขาเลยพยายามเอา60เดือนสุดท้าย ของความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย มาคิดเพราะมันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นจุดพีคบางท่านเริ่มจาก 12,000 13,000 ไปพีคสุด นะครับช่วง ปลายอายุ ก็คงได้รับเกิน 15,000 ขึ้นไป นะครับเพราะก็มองว่าไอ้ตัวคูณเฉลี่ยคงจะได้เยอะแหละนะครับ แต่บางท่าน ออกจากประกันสังคมก่อน แล้วก็ไปส่งมาตรา39อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้บำนาญ ออกมาแล้วแล้วไม่กะจะกลับเข้าไปทำงานในมาตรา33ก็ ไม่ต้องส่ง ใช้สิทธิประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะประกันชีวิตของเรา หรือในส่วนประกันสุขภาพ หรือในส่วนของบัตรทอง นะครับใช้ได้ นะครับใช้ได้ นะหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ